สวัสดีครับ สวัสดียามแมลงครับ เบิ่งจากคุณแม่แล้วเอาเฟียงให้หัวนี่ เอาสวัสดีแฟนๆสิ
สวัสดีแฟนคลับค่ะ ไม่ต้องกราบก็ได้นะคะ พี่น้อง จ๋ายายท้องสิเว้าเลี้ยงอันหนึ่งอันน้อสู่ฟัง ปีใหม่ก็ดีใจหลายหลายว่าปีใหม่ บาทที่นี่ก็ไปซื้อเลขก็บ่ถือกบาทที่นี่ว่าเสียวไรละพันก็ตกหล่นพี่น้องเอ้ย บ่อยากผัก
ไปเอาหัวเอาเฟียงให้หัว
พี่น้องเอ้ยตกวังซาตาส่วนยืนงอยพ้นพ้นเจดีย์
อาจจะก่อนล้ำก่อน
ตกวังเสกลาดลื่น เบือนไม่กะบ่ฟัง หวังเสียวเงินไหลละพันก็ตกหล่นพะนะพี่น้องผู้ใดมีคือยายท้องบ่ตกหล่น บอกยายท้องน้ำในเด้อเหตุวิธีใดค่อยสิได้
ปื้ย
พี่น้อง เรียกว่าถือเก่าเฟียงไอ้งัว ชีวิตยายท้องนี่ ลำบากลำบน ก็อดก็ทน เต็มที่นักร้องบ้านนอกขินหอดพญศักดิ์เด้ คนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลง เลขก็บ่ถึก มันสิได้มิตรเสียตืมมันค่าก๋วยเตี๋ยวก็ไปเสียเลขหมด ไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย